วันนี้มาแล้วก็ก่อนจะเริ่มไลฟ์กันก็เข้ามาแล้วกดเลขหนึ่งทักทายกันหน่อย
ค่ะ
ครับผมกดเลขหนึ่งทักทายกันหน่อยแล้วก็ฝากช่วยกดแชร์ด้วย อ่ะสวัสดีครับวันนี้คุยกันเพลินๆวันนี้มาทำอาหารเจสี่สหายน้ำแดงผักเปลี่ยนได้นะพี่ตามชอบเปลี่ยนได้เราไม่ว่ากันทำไมผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป หั่นมันเพราะว่าถ้าพี่หั่นมันเนี่ยมันจะออกมาไม่สวยแล้วพี่จะลวกหรือทำอะไรยากมากมันจะเป็นแบบเละๆไงกระจายกระจายไปหมดเลยอ่ะ อันนี้เดี๋ยวขอรออีกสักใบหนึ่งอยากให้เหลือขนาดเล็กๆใครไปซื้อแบบมันจะมีแบบหัวเล็กก็มีนะเคยเห็นไหมตามตลาดนัดหัวเล็กๆเสร็จแล้วพอพี่ได้มาเนี่ยพี่อย่าเพิ่งไปแบ่งแบ่งมันเป็นชิ้นเล็กๆพี่ตัดครึ่งแบบนี้พี่เห็นไหมเคล็ดลับคือผมไม่ตัดขั้วนะ
ค่ะ
ไม่ตัดขั้วผมตัดครึ่งเลย อืม อ่า
ผ่ายาว
แบบนี้ แล้วเวลาพี่ไปลวกมันก็จะออกมาแบบนี้แล้วพอเวลาเราจะเสิร์ฟเรามาตัดปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ
ก็กินได้เลยถ้าไม่งั้นพี่ลวกกระจายหมดแล้วพอพี่จะจัดลงจานมานั่งเรียง
อื
<laughs> ทั้งวันก็ไม่เสร็จพี่อ่ะ
ม สวัสดีค่ะกม
กม
ติดตามตลอดชอบมาก
หมายถึงอะไรกมกมสิบเอ็ดอย่างเงี้ยเหรออ๋ออ๋อกทมโอเค
กรุงเทพกทม
อ่ะขอบคุณนะครับพี่ยังไงเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวันนี้สี่สหายน้ำแดงเป็นสูตรเจอ่ะเวลาจะให้สวยพี่พี่ดูจากผักกาดขาวผมผมให้พี่เอาวัดอย่างนี้เลยเราไม่ใช่เชฟภัตตาคารเรากะไม่ถูกเดี๋ยวเราต้องตัดโคนตรงนี้ใช่ไหมแปลว่าผักกาดขาวเราจะเหลือความยาวประมาณจากโคนขึ้นไปก็คือประมาณนี้ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่างั้นผมก็วัดแครอทให้มันเท่าผักกาดขาวไปเลยพี่ จริงๆมันก็เท่าๆกันอยู่เนี่ยขอตัดนิดนึงแล้วกัน อ่ะวัดแครอทให้มันเท่าๆผักกาดขาวไปเลย
อืม
แล้วก็หั่นมันออกมานะอ่า หั่นออกมาให้เป็นแท่งๆนะ
แท่งยาว
แท่งยาว พยายามให้ทั้งหมดมันเท่าๆกันพี่แล้วมันก็จะน่ากินเวลาจัดออกมาบางคนก็จะใช้แบบ ที่หั่นที่มันเป็นอะไรนะเป็นเอ่อเป็นแบบเป็นหยักๆอ่ะให้มันสวยๆได้หมดพี่แล้วแต่ได้หมดอันนี้ อืมอันนี้ค่อนข้างจะยาวนะเนี่ย จริงๆแล้วต้องต้องตัดหน่อยแต่อยากให้มันเท่าผักกาดขาวมันจะได้เท่
มันจะได้ที่ที่
ๆเออถ้าใครแบบทำกินเองไม่ได้ซีเรียสก็ไม่ต้องไปแต่งมันมากนะเสียดายผักแต่ผักพวกนี้ก็อย่าเอาไปทิ้ง นะครับเอาไปเอาไปผัดหมี่ก็ได้เอาไปใส่จับฉ่ายก็ได้นะ
เก็บเอาไว้ ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราแบบเป็นร้านอาหารภัตตาคารอ่ะมันต้องแต่งให้สวยเลย
อืม
ให้ตรงแนวเลย ไม่งั้นมันจะดูไม่พรีเมียมอ่ะตัวนี้
นี่ สวย
ตรงๆกันเลยแบบนี้อ่ะ เดี๋ยววันนี้เคล็ดลับหลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการลวกผักนะครับ
ๆค่ะ
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่มีผลกับการลวกผักมากๆนั่นคือกระทะเชฟบุ๊ค
อืม
หลายๆคนไปเข้าใจนะการลวกผักต้องใส่เกลือใส่อะไรให้เขียวผมบอกเลยไม่เกี่ยวเลยพี่ ไฟสำคัญที่สุด
เปลี่ยนจานไหมคะ
ครับผมอ่ะนะอันนี้เหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนได้อยู่
จาน
อ่าหน่อไม้ฝรั่งก็เอามาครับกะเท่าๆกันกับแครอทนี่ ประมาณนี้อ่ะ
อืม
หน่อไม้ฝรั่งก็ได้บางที่เขาจะใช้นี่คะน้า ได้หมดนะ เอาละขอโทษนะครับผมผมผมไม่เอาโคนเพราะโคนมันเหนียวผมอยากได้หัวเป็นหลักนะผมจะเอาหัวเป็นเกณฑ์ก่อน
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวตัดอ่ะใครที่เข้ามาแล้วกดหนึ่งทักทายกันนะครับถ้าสะดวกแชร์แชร์ผมด้วยพี่
ตัดเลย
ตัดเลยแบบนี้เลยอ่าตัวนี้อุ้ยแต่นี้ถือว่าไม่เหนียวเนี่ย อันนี้มาเราเก็บไว้ทำผัดเผ็ดอะไรได้อย่าไปทิ้ง
ค่ะ
อืม ไม่มีทิ้งนะพี่ที่เหลือเก็บไว้หมดอ่ะ หน่อไม้ฝรั่งมาแล้วแครอทมาแล้วขอแต่งหน่อยนี้ไม่สวย เอาละปั๊บแบบนี้อ่ะ เหลืออีกหนึ่งสหายนี่ข้าวโพดโอ้โหนี่ความยาวพอดีเลยเห็นไหม
พอดี
แต่ถ้าเสิร์ฟสักอันมันก็ใหญ่ไปตัดหน่อย ผ่าครึ่งหน่อยนะครับเวลาลวกมันจะง่ายเห็นไหม
อืม
เอาละอุ้ย ระวังมือเด้อ มีดมันคมจัดไม่กล้าหั่นเร็วกลัวเข้ามือ
พลิกมานี่คือ เปลี่ยนเลยนะ
อืม มีดคม ใครซื้อมีดผมไปจะรู้นะว่าคมแบบสุดๆอ่ะเป็นไง คือคนส่วนใหญ่เขาพิมพ์เลขศูนย์กันเยอะเพราะว่าเขามีแล้ว
ใช่ คะแนนเต็มสิบค่ะ
เต็มสิบกันหมดนะ
ให้คะแนนเต็มค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่มีเนี่ยเดี๋ยวรอดูตอนท้ายเพราะว่ากระทะจะหมดแล้วด้วย หลายๆคนบอกเดี๋ยวมีล็อตใหม่เข้ามาใช่ไม่เถียงพี่แต่ว่าล็อตใหม่ราคามันจะขึ้นหรือเปล่าไง
อืม
เดี๋ยวใช่อันนี้ใส่น้ำเปล่าลงไปเลย เอาละครับผมประมาณนี้อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเคล็ดลับในการลวกผักให้อร่อยคืออะไรในกระปุกนี้คืออะไรครับพี่ กระปุกนี้ผมเปิดให้ดูก่อนไหมพี่เขาดูมันคืออะไรมาอธิบายไปหน่อย
เห็ดปรุงรสค่ะ
ครับใครที่เพิ่งเข้ามาเราก็จะมาประมาณนี้นะหกโมงเกือบทุกวันนะเนาะมาเจอกันได้นะ
ค่ะ
ช่วงเวลาประมาณนี้แหละหกโมงนี้อ่ะ
ช่วงนี้พี่ต้าปิด
อ่ะ พอเดือดแล้วนะครับมาดูเคล็ดลับกัน อันเนี้ยกระทะสำคัญมาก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 เวลาพี่จะลวกผักพี่ไม่มีกระทะเชฟบุ๊คพี่หากระทะที่ค่อนข้างหนาที่ค่อนข้างเก็บความร้อนได้ดีเพราะอะไรรู้ไหมครับพี่ผักเนี่ยจะสีเขียวสดหรือไม่สดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับใส่เกลือหรือใส่อะไรก็ตามแต่มันเกี่ยวกับอุณหภูมิของน้ำครับ
อืม
ผักเนี่ย เวลาคลอโรฟิลอ่ะมันอยู่ในผักสีเขียวใช่ไหมพอมันลงไปปุ๊บแล้วมันสุกแบบเร็วๆน้ำเดือดตลอดเวลาเนี่ยผักจะออกมาเขียวแต่ถ้าเราต้มผักในน้ำไม่เดือดเนี่ยตอนแรกๆมันจะเขียวแล้วมันจะเริ่มค้ำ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 เพราะฉะนั้นถ้ากระทะมันไม่เก็บความร้อนดีจริงเนี่ยพอพี่ใส่ผักลงไปปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำมันจะหายเดือด
อืม
พอน้ำมันหายเดือดผักพี่ก็เลยสีไม่สวยเดี๋ยวผมขอเตรียมอ่างสำหรับใส่ผักแช่น้ำก่อน เคล็ดลับของผมนะชาวบ้านเขาใส่เกลือใส่อะไรกันใช่ไหมผมใส่น้ำตาลพี่
มีซื้อกระทะเหล็กที่เขากำลังโฆษณาบอกไม่ติดมาแล้ว
ติดหนึบ
อยากร้องไห้ติดทุกครั้งแม้แต่ไข่เจียว
ติดหมด ผมบอกให้เลยพี่ผม ผมอะไม่ได้เวลาผมเอาอะไรมาขายผมไม่ได้โกหกพี่ผมสั่งมาลองหมด
ค่ะ
ผมสั่งมาจากจีนจากเกาหลีจากอะไรผมสั่งมาหมดพี่ อันดับแรกน้ำตาลใส่น้ำตาลเพื่ออะไรไม่ได้เกี่ยวกับให้ผักเขียวให้มันมีรสหวานนิดๆไง เวลาพี่กินผักแล้วเจอรสหวานพี่จะบอกโอ้โหร้านนี้ทำไมผักเขาหวานจังเออพี่ไม่รู้หรอกก็เขาใส่น้ำตาลให้พี่ไง
อืม ก็เขาเซ็น
แต่ว่าไม่ได้ใส่แบบโอเวอร์นะพี่ก็ใส่แค่พอประมาณนะ
ไม่ได้ใส่แบบเป็นเชื่อมนะ
เออเราก็ไม่ได้ใส่แบบเชื่อพี่เห็นไหม
สี
กระทะผมอะต่อให้ใส่ผักลงไปมันก็เดือดอยู่เห็นป่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกระทะทั่วไปเวลาใส่ลงไปมันจะหยุดเดือดแล้วก็ไอ้ของแถมนี้ใช้ได้จริงนะให้ดูก่อนเนี่ยใช้ได้จริง
ค่ะนี่น้ำเดือดเดือด
น้ำเดือดๆนี่ใช้ได้จริง
ทนความร้อนได้สองร้อยองศานะคะ
สองร้อยองศาพี่เนี่ยอ่ะเลี้ยวลวกอย่างนี้เลยสบายสบาย เนี่ยพี่ดูสีไม่ซีดเลยสวยๆเลยป่ะแล้วน้ำเดือดตลอดไม่มีไม่มีอุณหภูมิ
อืม
drop เห็นป่ะ
ค่ะ
นี่คือข้อดีถ้าอุณหภูมิ drop ลงแปลว่าน้ำไม่ร้อนพอน้ำไม่ร้อนปุ๊บผักจะซีดจะไม่สวย
ผักจะคล้ำดำโอ้แป๊บเดียว
จะคล้ำอ่ะ เนี่ยพี่ดูดิ นี่เขียวกว่าตอนสดอีกอะดูดิ เนี่ยตอนสดยังไม่เขียวเท่านี้เลยเห็นไหม
ใช่
อ่ะอันนี้ได้แล้วผักกาดขาวพอเราผ่าแล้วก็ง่ายอ่ะลงน้ำอุณหภูมิปกติครับพี่
ใครมีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งนะคะ
ใครมีน้ำแข็งก็ได้เลยถ้าเกิดรู้สึกว่าน้ำในนี้มันเริ่มร้อนก็ไปเปลี่ยนน้ำใหม่แค่นั้นเองถ้ามาหาน้ำแข็งไม่ได้อะนะ
อ่า
โอเคอันต่อมาครับคราวนี้ก็เป็นข้าวโพดอ่อนกับหน่อไม้ฝรั่งพร้อมกันได้แล้วเพราะสุกพร้อมๆกันแต่ว่าแครอทไว้หลังสุดพี่ดูนะใส่ลงไปน้ำก็ยังเดือดอยู่เห็นไหม เห็นไหมพี่พี่เห็นไหม
อืม
ใส่ลงไปน้ำก็ยังเดือดซึ่งถ้าเป็นกระทะทั่วไปเนี่ยมันต้องหยุดเดือด
ค่ะ
แล้วมันต้องรอพอรอกว่ามันจะกลับมาเดือดอีกครั้งหนึ่งอ่ะแน่นอนผักพี่เหลืองหมดแล้วพี่ดูหน่อไม้ฝรั่งผมดิ
พี่ดูนะคะสีเขียวเลย
ฮะเห็นนะ
สวย
นี่แหละคือข้อดีของมันครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าพี่ต้องใช้กระทะที่มันอมความร้อนหรือเก็บความร้อนดีๆมันไม่ใช่กระทะที่ร้อนเร็วนะ มันเป็นกระทะที่ร้อนสม่ำเสมอแต่ของเรามันร้อนเร็วด้วยแล้วก็ร้อนสม่ำเสมอด้วยเนี่ยพี่ดูสีดิ แล้วถามว่าลวกนานแค่ไหนพวกผักพวกนี้ลวกแป๊บเดียวก็สุกวิธีดูก็คือตอนนี้อุณหภูมิมันไม่ drop ลงมันยังเดือดอยู่แต่พี่รอให้มันเดือดพล่านๆอีกครั้งหนึ่งก็แปลว่ามันสุกแล้วแหละเพราะแปลว่า
อืม
อุณหภูมิในผักอะมันก็ถึงร้อยองศาแล้วถ้ามันเดือดพล่านไง
ค่ะ
ก็แปลว่ามันสุก
นี่
นะครับ เออไม่ไม่เล่นนะครับแบบว่าดูยังไงว่าสุกก็พฤหัสแล้วสุกอย่างเงี้ยไม่เล่นนะครับพี่นะนะเล่นเล่นข้างนอกนะใครมาเล่นเล่นข้างนอกนะ
นะ ใคร
นะครับเราจริงจังเราจริงจังนะครับใครมาเล่นเราไปเล่นไปเล่นข้างนอกนะเราเล่นจริงจังกันอยู่
คนนี้จริงจังนะ แล้วดูสีผักคือแบบเขียวสวยเลย
อ่ะ เห็นชัดเจนพี่ดูเนี่ย
อันนี้ก็สีเหลืองข้าวโพดเนี่ย
อ่ะเอามาลงน้ำเอามาดูยิ่งลงน้ำยิ่งสวยเลยอ่ะ
อ่ะ
เห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้น อันเนี้ยมันไม่ได้จะมาอวยกระทะตัวเองนะแต่มันคือเรื่องจริงที่หลายๆคนไม่รู้หลายๆคนโอ้โหใส่กงใส่เกลือใส่อะไรลวกออกมาก็ดำอยู่ดีอ่ะ
ค่ะ เนี่ย
เนี่ยอ่ะเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะผมให้พี่ดูเนี่ย เนี่ยดูสิทุกอย่างเนี่ย เห็นเห็นเนี่ยแล้วก็เนี่ยคือไลฟ์สด ไม่มีตัดต่อพี่ถ้ามันดำพี่ก็เห็นมันดำผมจะไปไปหลอกพี่ยังไงแล้วก็ไลฟ์สดอยู่เนี่ยอ่ะ
ค่ะ นี่
โอเคอ่ะตัวนี้ลงละแครอท นะครับผม
ค้างแล้วกดออกกดออก
อ่ะถ้าค้างกดออกแล้วเข้าใหม่เลยพี่
ค่ะ
นะครับมันน่าจะเป็นที่สัญญาณ
ฝนเพราะฝนมันรินรินอยู่นะคะ
มันมีฝนหลายที่ไม่ใช่บางทีมันไม่ได้ตกที่ผมหรอกแต่ว่า มันอาจจะตกในที่เขาทำคืออันนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วผมจับดูผมจะรู้ผมจะเอาไปเปลี่ยนเติมน้ำใหม่แค่นั้น
ตก
อ่ะโอเคอ่ะมาดู
แครอท
อ่ะมาให้พี่เขาดูเขียวไหม นี่นี่ผักกาดขาวอันนี้อันนี้ดิบกับสดสดเขียวกว่าด้วยเจอเอ้ยลวกเขียวกว่าอีก
ลวกเขียวกว่า
ผมลวกแล้วเขียวกว่าอีกอ่ะ พี่หน่อไม้ฝรั่งอ่ะพี่ดูนี่อันนี้อันนี้ลวก อันนี้สดเป็นไง
ดูสีดิ
อันไหนเขียวกว่าเห็นไหม
อ่า
อ่ะใครบอกว่าลวกผักแล้วดำไม่เกี่ยวพี่มันอยู่ที่เทคนิคนะ
ลวกเขียวกว่า ค่ะ
วันนี้เราก็บอกกันไปหมดแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเห็ดหอมไว้ก่อนนี่อ่ะตัวนี้อ่ะ แครอทแครอทก็จะนานนิดนึงแล้วพี่เนาะปกติแครอทมันก็จะนานกว่าผักอื่นนะก็ให้เวลาหน่อยแต่ต้องลวกแครอทสุดท้ายอันอื่นลวกพร้อมกันได้แต่ถ้าพี่ลวกแครอทก่อนนะ
สีมันออกเลย
ผักกาดขาวพี่กลายเป็นสีส้มเลย
นะลอยลอย
แต่ ข้าวโพดพี่ก็กลายเป็นสีส้มเลยเพราะฉะนั้นอันนี้คือเคล็ดลับเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำง่ายๆจะลวกพร้อมกันจะตัดแครอทออกก็ได้ใส่ผักอื่น
อืม
ขอให้เป็นสี่อันอ่ะไหนๆอยู่กันเยอะๆอย่างนี้ขอความเห็นสักนิดนึงพี่ว่าสี่สหายน้ำแดงมีผักอะไรที่ใส่ได้บ้างอ่าเผื่อผมบอกไม่หมดลืมไปจะได้แบ่งปันความรู้คนอื่นวันนี้เรามีแครอทมีหน่อไม้ฝรั่งมีข้าวโพดอ่อนแล้วก็มีผักกาดขาวพี่คิดว่ามีผักอะไรบ้างที่ใส่ในสี่สหายน้ำแดงได้อีกสี่สหายน้ำแดงมันจะเหมือนกับเอาราดหน้าผักอะถ้าพูดง่ายๆอะราดหน้าผักอะ
คะน้าฮ่องกง
ถูกต้องนะ
เห็ดหอม
อ่าแต่ถ้าคะน้าฮ่องกงฟุตไม่ได้นะพี่นะอันนั้นต้องไปหาหมอนะอ่า
คะน้าฮ่องกง
อ่ะโอเค
คะน้าอ่าคะน้าฮ่องกงอ่าใจเดียวกัน
อ่าคะน้า อ่ะ ใจเดียวกันอ่ะอุ้ยร้อน
เห็ดหอมสด
อ่าโอเคเออตอนแรกวันนี้จะเอาเห็ดหอมสดแต่ว่าเจอแพ็คมันไม่สวย
บรอกโคลี
เออบล็อกเกอรี่ได้
ผักกาดแก้ว
เออผักกาดแก้วไม่เคยลองไม่รู้ผักกาด
ไม่เคยเห็น
ไม่รู้ว่าผักกาดแก้วลวกแล้วเป็นยังไงพี่เกิดมายังไม่เคยลวกผักกาดแก้ว
คะน้าฮ่องกง
แต่ก็น่าลองนะอ่ะ โอเคเอา
ข้าวโพดอ่อนนี่วันนี้เรามีข้าวโพดอ่อนด้วย
นี่ข้าวโพดอ่อนโอเคผมเอานี้ออกกันนะอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาดูนิดนึงว่ากระทะเป็นอะไรไหม
ค่ะ
ปกติกระทะเวลาที่พี่ต้มเนี่ยที่ผมบอกว่ามันโดนความร้อนความเป็นกรดเป็นด่างแล้วไม่เป็นอะไรพี่จะเห็นไหมว่าปกติกระทะเวลาพี่ต้มอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นรอยคราบ
ค่ะ
แต่กระทะผมไม่มี
ไม่มีนะ
เห็นไหมเพราะว่ามันไม่ทำปฏิกิริยาไงเพราะว่าไทเทเนียมมันใช้ทำรากฟันเทียมรากฟันเทียมเนี่ยมันต้องเจอกับอาหารที่เรากินนะเนาะ
ค่ะ
มันมีทั้งเป็นกรดเป็นด่างอะไรสารพัดมันไม่ทำปฏิกิริยาไทเทเนียมมันไม่เป็นอะไร
ค่ะ
นั่นคือเหตุผลว่าทำไม มันถึงน่าสนใจนะอ่ะ
ผักกาดหางหงส์
อ๋อโอเคเข้าใจเลยอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมจะทำน้ำแล้ว
นี่
จริงๆแล้วน้ำต้มผักก็ไม่แนะนำให้เอามาใช้เพราะว่ามันจะติดสีแล้วมันก็มีน้ำตาลนะ
ค่ะ
โอเคขออนุญาตเปลี่ยนน้ำอีกทีหนึ่งอันนี้ร้อนอีก ถ้ามีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งไปเลยไม่ต้องเปลี่ยน
กวางตุ้งไต้หวัน
โอ้ใช่ใช่อันนั้นผมชอบนะ ผมชอบนะแม่มิงก็ชอบอันนั้นนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะเรียงผักลงในจานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยทำน้ำมันจะง่ายๆเลย
จานใหญ่
จานแบนใหญ่วันนี้เราเอาไปจัดอันนั้นแล้วเนาะเอ๊ะ
นั่นแหละค่ะ
ไม่ใช่แบนยาวๆที่วันนี้เราเอาไปทำอ่านี่เจอแล้ว อืมนี่ตัวนี้
ผักไม่เลยใช่ไหม
อืมเลยไหมดูสิถ้าเลยก็เปลี่ยน อ่าเลยไปหน่อยนึง เปลี่ยนจ้า หาจานให้มันสวยๆแต่ว่าพี่ว่าแครอทมันจะยาวไปหน่อย สี่สหายน้ำแดงมันเป็นเมนูที่ไม่ยากนะคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะต้องพิถีพิถัน
อืม
อ่ะมาดูนี่อ่ะ
อ่า
เราจะเริ่มจากผักกาดขาวก่อน
ค่ะ
พยายามสะเด็ดน้ำให้หมด
อืม
ไม่งั้นน้ำจะไปอยู่ในจานเต็มเลยแล้วก็จะจืดตอนราด
อ๋อ
นะครับ
หรือใครจะขึ้นเอาขึ้นใส่ตะแกรงไว้ก่อนก็ได้นะคะ
ใช่ได้เลยเนี่ย สะเด็ดน้ำให้หมดนะครับอันนี้จานมีน้ำอยู่ขอเช็ดก่อน อันนี้ผ้าเช็ดจานเนาะ อันนี้ผ้าเช็ดจาน
เบบี้กวางตุ้ง อันเดียวกันกับไต้หวันไหมคะกวางตุ้งไต้หวัน
อ๋อ เออ เอออันนี้ไม่รู้เหมือนกันก็วันนั้นที่เราเอามาก็มีเถียงกันอยู่เนาะ
ใช่
บางคนบอกกางกุ้งได้อ่ะบางคนบอกเบบี้ฮ่องเต้อะไรเงี้ยอ่ะ อ่าแต่มันจะมีอีกอันนึงบล็อกชอยบล็อกชอยบล็อกชอยก็จะหายากอ่ะ วางครับพี่สวยๆเห็นไหม
อืม ไม่ต้องขี้ออก
อ่าที่ผมบอกเห็นไหมพี่เนี่ยเนี่ยที่เราไม่ตัดไม่แก้เห็นไหม
อ๋อ
พอเรามาตัดตรงนี้สวยเลยจบเลย
ค่ะ เวลาจะกินค่อยหยิบมาทีละชิ้น
ใช่นะครับใช้สักครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะเยอะไปอ่ะ ขออนุญาตนะครับแครอทผมยาวไปนิดนึงขอตัดหน่อย มันดูไม่สวย อ่าเห็นไหม
อืมพอดี
โอเคพอดีเป๊ะ อีกสักอัน อืม เมนูนี้เป็นเมนูที่ไม่ยากแล้วทำแล้วแบบดูดีสวย โปอะมีแต่กล่องอะไม่รู้มีหรือเปล่า
พี่สุชิลาทักถามแอดมินหน่อยค่ะเดี๋ยวหนูไปเช็คให้อีกทีนึงจบไลฟ์นะ
โป
เดี๋ยวหนูไปเช็คให้
โปผมว่ามีแต่แต่กล่องผมว่าขายดีเหลือเกิน
หนูไม่รู้ หนูไม่รู้ว่ามันหมดหรือยังนะคะอ่า
อืม อ่ะมานะครับอันนี้อันนี้สำหรับจานนี้ถ้าจะมีข้อผิดพลาดอย่างเดียวก็คือผมอาจจะสะเด็ดน้ำไม่หมดเพราะว่าผมรีบทำให้พี่ดู ถ้าพี่ๆมีเวลากันสะเด็ดน้ำมากกว่านี้หน่อยออกมาแบบนี้อ่ะ ต่อมาเราจะมาทำน้ำกันและน้ำราดนะ
ค่ะ
ง่ายๆครับพี่มันจะมีแต่เครื่องปรุงอย่างเดียวแต่นี่คือเคล็ดลับที่สำคัญวันนี้ใช้กระทะ ยี่สิบสองเซนติเมตรทรงตื้น
ค่ะ
นะครับตัวนี้เชฟบุ๊กตัวนี้ให้ดูตูดเพราะอะไรกระทะเก่านะครับให้ดูก่อนนะว่ามันไม่ติดจริงๆเพราะนี่คือน้ำเหนียวๆเลย
เราเดือดแล้วนะ ค่ะ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอเปิดไฟเบาๆก่อนเพราะตอนนี้ขอเตรียมของก่อนนี้เครื่องปรุงเยอะเนี่ยให้ดูแป้งมันด้วยใช่ไหม ครับหลายๆคนบอกว่าทำไมเชฟไม่เตรียมไว้ก่อนอันนี้คือเราไลฟ์สดแบบทำจริงๆเนี่ยพี่ทำจริงๆกินจริงๆสวัสดีค่ะน้องอะไรคะ
สวัสดีค่ะพี่บุ๊ค น้องปอม
น้องปอมนะคะอืม
ถ้าไม่ต้องการให้ผักสดเอ้ย ถ้าไม่ต้องการให้ผักรสจืดเกินไป เราเอาไปเซียกับน้ำมันได้ไหมคะ
อืม เมื่อกี้ตอนตอนลวกครับผมใส่น้ำตาล
ค่ะใส่น้ำตาลหน่อยนึงไม่ได้ใส่เยอะนะ
นี่ ใส่น้ำตาลหน่อยนึงอ่ะเอางี้ไมค์ไมค์หยิบผักไปกินเลย อ่ะคือพี่เป็นคนทำไมค์ชิมแล้วไมค์บอกเขาว่ามันหวานไหมอ่ะ
อืม
อ่ะมันหวาน น้ำน้ำลวกประมาณหนึ่งลิตรเนี่ยใส่น้ำตาลช้อนเดียวมันก็หวานแล้วพี่มันไม่จืดนะครับ
หวานแล้วกรอบด้วย
แต่ถามว่าเอาไปเซียก่อนได้ไหมจริงๆเราไม่ผิดพี่แต่ว่าจะไม่สวย
อืม
มันจะกระด่างกระดำนิดนึง
มันจะงง
ใช่แล้วก็ก็คืออาจจะลวกเสร็จแล้วก็ไปเซียนิดนึงแต่ถ้าไม่ลวกอ่ะยิ่งหนักเลยด่างหนักแต่ถ้าลวกแล้วไปเซียนิดนึงก็ได้ก็หอมๆนะครับก็แล้วแต่สูตรจริงๆไม่ผิดพี่มันผมจะบอกเลยมันไม่มีอะไรผิดเลยพี่ทำอาหารอ่ะมันอยู่ที่พี่พอใจ
วันนี้ วันนี้เช้าที่ทำ อบวุ้นเส้นอร่อยมากใช้ซอสไต้หวัน
อืมใช่ซอสเออพี่เวลาพี่พูดถึงซอสไต้หวันผมเกรงใจคนอื่นมากเลยเพราะไม่มีมันไม่มีแล้วอ่ะใคร
พี่สุจิราชอบมาบัฟคนอื่นนะ
เออคนเขาไม่ซื้อกันไม่ได้ อย่าว่าแต่บัฟคนอื่นเลยผมเองต้องใช้อันนี้เลย
ขนาดคนขายยังไม่ได้
เพราะว่า ทีมงานลืมแบ่งให้ผมขายหมดเลยแล้วผมก็ไปดูที่งานผมไปงานที่ตลาดไทยผมก็ไปดูที่โกดังไม่มีของแล้วหมด เขาบอกเข้าเดือนหน้าจบข่าวเลย
หมดเจแล้ว
หมดเจแล้วอ่ะตัวนี้ ผมเปิดไฟอ่อนๆไว้หลายๆคนงงว่าเชฟทำอะไรเทน้ำมันหอยลงไปในกระทะไฟอ่อนๆนะโอเค
ไม่ติดเหรอทีนี้
ใช่จริงๆลืมไปว่าต้องใส่น้ำมันก่อนแต่ไม่เป็นไรหรอกกระทะเราไม่ติดอยู่แล้ว ใส่น้ำมันเล็กน้อยพี่ มันคือเวลาเราทำพวกนี้อย่าลืมพี่ว่า เราอ่ะไม่ได้มีน้ำซุปกระดูกหมู
อืม
งั้นถ้าเราไม่ผัดซอสให้หอมเนี่ย มันก็จะไม่หอมแล้วเนี่ย เดี๋ยวบางคนบอกไม่ติดเหรอดูสิติดไหมล่ะอ่ะดูสิอ่ะอ่ะดูด้วยตาตัวเองเลยเนี่ยอ่ะ เนี่ยเป็นไงล่ะ สุดไหมล่ะอ่ะ น้ำมันหอยเพียวๆลงไปอ่ะติดไหมล่ะพี่ดูด้วยตาตัวเองอ่ะทีนี้ใช้ไฟอ่อนๆครับแล้วผัดซอสให้เกิดรสเกิดกลิ่นนิดนึงมันจะอร่อยนะก็จะมีน้ำมันเมื่อกี้อะไรไปนะปิดไฟก่อนอ่ะ
น้ำมันหอมน้ำมันเห็ดหอม
น้ำมันหอยน้ำมันเห็ดหอมหนึ่งช้อนเต็มๆ แล้วก็ซีอิ๊วขาววันนี้เราใช้ซีอิ๊วอันนี้ดีกว่าใครมีไม่มีใช้ซีอิ๊วขาวธรรมดาอันนี้เป็นซีอิ๊วที่ผมเอามาขายซีอิ๊วไต้หวัน
ซอสไต้หวันกับหอยนางรมเจใช้ทำเห็ดสวรรค์ผัดวุ้นเส้นกะก็อร่อยค่ะ
อร่อยมากพี่ซอส
อันนี้ก็มาบัฟเขาอีกแล้วพี่หนูต่อ
ซอสไต้หวันคืออร่อยจริง แล้วก็ซอสไต้หวันไม่มีแล้วคือผมอะเวลาผมขายผมไม่ได้มาหลอกขายมันไม่มีคือไม่มีจริงอะเมื่อกี้เลยนะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน
ซอสเห็ดหอม
ซอสเห็ดหอมหนึ่งช้อนแล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อนใส่ลงไปเลยพี่ไม่ติดผมไม่กลัวกระทะผมอะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยยังไงก็ไม่มีทางติดกระทะผมอะ
เนี่ยเหนียวเหนียว
แต่ผมไม่เคยแนะนำให้ใช้กระทะผมแบบไม่ใส่น้ำมันนะ
ค่ะ
ผมแนะนำว่าให้ใช้น้ำมันน้อยขนาดที่แบบว่าเอาผ้าชุบมาทาก็ได้ หรือจะใช้ขวดน้ำมันของเราที่เป็นสเปรย์แล้วพ่นๆก็ได้แต่จะบอกว่าไม่เคยแนะนำว่าไม่ใส่น้ำมัน
ค่ะ
เพราะการใส่น้ำมันเนี่ยนอกจากมันจะทำให้ อาหารอร่อยแล้วไม่ด้านแล้ว มันจะทำให้กระทะพี่ยืดอายุด้วย
ค่ะ
นะครับผมบอกได้เลยเพราะใช้น้ำมันน้อยๆอ่ะ เหลือซอสถั่วเหลืองอีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่งช้อน อันนี้ต้องเบาๆรูมันใหญ่ หลายรอบแล้วพวด พวดไปวันก่อนเค็มปิดเลย เนี่ยครับพี่แล้วก็เคี่ยวซอส นี่คือการเคี่ยวซอสให้หอม ให้มันเกิดกลิ่นเครื่องปรุงอ่ะแบบเหมือนพี่ทำกะหล่ำปีทอดน้ำปลาพี่ก็จะน้ำปลาเหยาะใส่กระทะให้หอมใช่ไหม
ค่ะ
ทำคาราเมลแบบอาหารฝรั่งพี่ก็จะเอาน้ำตาลมาเผาในกระทะใช่ไหมเหมือนกันเลยเนี่ย
อืมอันนี้ก็มาผัด
เอามาผัดเลยเนี่ย
ผัดให้หอมนะคะ
อืมแบบนี้ โอเคหลังจากนั้นก็ใส่น้ำประมาณสัก ประมาณสักสองร้อยมิลลิลิตรนะ สองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยให้มันเดือดเดือดแบบนี้ก่อน พอมันเดือดเดือดแบบนี้มันก็จะอร่อยแล้วนะพี่ดูนะกระทะเรานะพี่ดูนะผมใช้ไฟอ่อนมากเลย
อ่อน
บอกแล้วว่ากระทะมันประหยัดแก๊สมันร้อนดีอะ
อืมเดือดแล้ว
โอเคเดือดเดือดอย่างเงี้ยคนทำจะได้กลิ่น
หอมแล้ว
นะครับทีนี้ในกล้องมันไม่มีกลิ่นใครที่เข้ามาแล้วยังไม่แชร์ฝากช่วยกดแชร์สักคนละหนึ่งแชร์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนใหม่หรือใครที่เพิ่งเข้ามากดเลขหนึ่งทักทายกันหน่อยเอาเดือดแล้วนะ เดือดแล้วใส่น้ำลงไปครับซอสหอมแล้ว เพราะว่าเราไม่มีเนื้อสัตว์ไงเนี่ยเราก็ใส่น้ำลงไปเลย
ค่ะ
ประมาณนี้ประมาณสักสองร้อยมิลลิลิตรแล้วก็ผมก็จะใส่เห็ดลงไปด้วย เห็ดหอมปรุงรสของผมใช้แทนเนื้อสัตว์แบบนี้ไม่ต้องเยอะเห็ดเราเอามาราดหน้าเฉยแค่นี้
อืม
บอกแล้วว่าใครยังไม่รู้วิธีทำเห็ดหอมปรุงรส
ค่ะ
เข้าไปที่เพจเลยนะครับที่เพจที่ดูอยู่เนี่ยปักหมุดอยู่ที่โพสต์แรกเลยเห็ดหอมปรุงรสคือพื้นฐานของอาหารเจเกือบทุกจานเลยที่ต้องใช้เห็ดหอม
ปักหมุดไว้แล้ว ค่ะ
ถ้าไม่ทำแบบนี้เห็ดจะเปรี้ยวเห็ดจะจืดจะไม่อร่อยครับพี่ตัวนี้ จัดไปได้เลยคราวนี้ก็รอแค่เดือดครับ ผมเร่งไฟนะพี่เดี๋ยวดูนะเร่งไฟปุ๊บเดือดเลยกระทะใบเนี้ยอ่ะ ระหว่างที่รอเดือดนะครับอันนี้เป็นน้ำผสมแป้งมัน แป้งมันสำปะหลังนี่แหละพี่ให้มันเหนียวแต่ว่ามันจะเหนียวน้อยกว่าราดหน้านะครับ
อืมไม่ได้เหนียวเข้าราดหน้านะคะ
ใช่สีสหายน้ำแดงจะเหนียวน้อยกว่าหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ได้มีเส้นไงมันเป็นผักนะครับคนให้เข้ากันแบบนี้
ค่ะ เดือดแล้วเขาเดือดเร็วมาก
ใช่เดือดเร็วมากพี่ดูสิน้ำเยอะแยะเลยเปิดไฟพอเร่งไฟปุ๊บเดือดเลย
เข้าไปดูตรงไหนคะเห็ดหอมปรุงรส
อ่ะมาเดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะ
อ่ะ สักครู่
เดี๋ยวช่อง YouTube ก็มีครัวเชฟบุ๊ค
ติดตามไว้ได้เลยอ่านี่เข้าเพจ
นี่ครับ พี่เข้าเพจมา แล้วพอเลื่อนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะปักหมุดอยู่อันแรก
นี่แนะนำนี่
เห็นไหม
อยู่ตรงแนะนำนะคะ
เนี่ยแนะนำเนี่ยเห็ดหอมปรุงรส
ปักเม็ดเอ้ยปักหมุดให้แล้ว
อ่ะก่อนที่จะเข้ามาไลฟ์อีกมันจะอยู่อันแรกเลยไหม
ค่ะ
อ่ะหรือ ถ้าใครจะดู YouTube YouTube ผมไม่แน่ใจว่าเขาตัดเสร็จหรือยังนะแต่ผมเร่งให้เขาตัดอยู่
ใช้แป้งมันฮ่องกงแทนได้ไหมคะ
โอ้โคตรดีเลยพี่ ใช้ได้ดีเลยเพราะผมไม่มีไงอ่ะ นี่นะครับหรือจะเป็นช่อง YouTube ของผมแบบนี้
นี่ครัวเชฟบุ๊คภาษาไทย
ครัวเชฟบุ๊คภาษาไทยเลยนะพี่พิมพ์ภาษาไทยเลยแล้วก็เข้าไปที่ YouTube ก็จะมีเนี่ยอย่างเนี้ยคลิปแบบมาม่าผัดนี่ก็โอ้โห หนึ่งจุดหก หมื่นวิวแล้วหรืออย่าง
ผัดไทยเส้นสดแปดพันวิว
อ่ะ อ่าแล้วก็แจกสูตรซอสผัดไทยนี่ สองแสนห้าหมื่น
สองแสน
วิวอย่างเงี้ยเข้าไปดูได้เลยครัวเชฟบุ๊คพี่มีสูตรอาหารเพียบแล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆอีกคลิปไปกินร้านอาหารอะไรก็มีอ่ะโอเคตอนนี้เดือดแล้วนะ
โอ้ ค่ะ
ก็ใส่แป้งลงไปเลยครับ อ่ะลืมที่คน เอาให้มันหนืดหนืดหน่อยอุ้ยหกปะน่ะ
ไม่หก
อืม อืม ดูซิหนืดพอหรือยังอ้าวยังเติมไปอีก ตอนแรกก็จะ จะอ่ะคนเลย เวลาจะใส่แป้งมันต้องเดือดเดือดอย่างนี้นะพี่นะไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันเป็นเม็ด นะครับผมให้มันเดือดเดือดเข้าไว้มันจะได้ไม่เป็นก้อนมันจะได้อร่อยอร่อยลงไปแล้วใสไม่เป็นข้นๆอ่าได้แล้วอีกนิดนึง อ่าหนืดแล้วพี่เห็นไหม
อืม
อ่าหนืดแล้วน่ากินแล้วเห็นไหมเข้มข้นเลย
น่ากินมาก
สีจะเข้มข้นเลยนะ ถ้าใครบอกว่าเครื่องปรุงของตัวเองแบบทำออกมาแล้วสีไม่เข้มข้นเติมซีอิ๊วดำไปเลย
อืมเพิ่มสีได้เลย
นะครับเอาสวยเลยใช่อ่ะตอนนี้เสร็จแล้วครับพี่ เสร็จแล้วแต่ว่าเสร็จยังไม่หมดทุกขั้นตอน สำคัญที่สุดคือตอนนี้ครับ ผมจะใส่น้ำมันงาหลังสุดเพราะอะไรครับถ้าพี่ใส่น้ำมันงาก่อนแป้งผมพูดเสมอเลยนะแป้งจะกลบกลิ่นน้ำมันงาเราไม่ได้กินรสชาติพี่เราเอากลิ่น งั้นใส่หลังสุดเล็กน้อยพอหนึ่งช้อนชาให้มันหอมๆขึ้นมาสไตล์อาหารจีน แล้วเดี๋ยวพอเราราดลงไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยเติมพริกไทยก็ได้อ่ะ
วันนี้ใช้กระทะเชฟบุ๊คทำโกยซีหมี่ดีมากเลยค่ะ
อ่าไม่ติดเลย โอเคมา ใช้อุปกรณ์อย่างอื่นให้ดูด้วยว่ามันใช้ได้จริงที่เราแถมไปให้มันไม่ละลายอ่ะเราจะดันต้องไม้มาแคบๆเลยอันนี้คือความน่ากินและจ่อๆเลย จ่อๆเลยนะอ่ะราดมาจากฝั่งนี้เลยเนี่ย
อื
เป็นไงพี่น่ากินไหมแหมดูน้ำราดเราสิสวยไหม
ม ในภัตตาคารจานสองสามร้อย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี้สองร้อยไม่อยู่แล้วมั้งเดี๋ยวนี้
ที่พี่บุ๊คเคยพาไป
แล้วเรากินกันนานแล้วเนาะเออ
แถวเยาวราชอ่ะใช่
สมัยนี้พี่ว่าจานนี้
โอ้โห
สองร้อยห้าสิบอย่างต่ำแล้วมั้งเดี๋ยวนี้
และเนี่ยทำเองง่ายๆพี่ไม่ถึงร้อย
โอ้ ถูกมากพี่อันนี้
ผัก
อันนี้ถูกจริงๆอ่ะราคามันถูกกว่ากระเพาะปลาอีกนะแต่เวลาไปกินตามร้านอาหารอ่ะเขาขายแพงกว่ากระเพาะปลาอีก
มันดูแพงกว่า เนี่ยโอ้โห
อืม เป็นไงพี่
น่ากินมากนี่ ภัตตาคารของแท้
ของแท้เลยพี่ พี่ทำได้เองที่บ้านเลย
แล้วมันคือหอมมาก
นะ แล้วก็เป็นเจถ้าใครไม่กินเจจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ใส่ไปพี่แค่นั้นเอง
ค่ะ อืมข้าวก่อนซื้อกระบวยหมด
อ่ะ อ๋อ
มาแล้วหรือคะ
กระบวยเพิ่งมาพี่ซื้อแยกได้นะ
พี่ทักแอดมินได้เลยค่ะพี่ขาทักข้อความได้เลยนะ
ทักแชทได้เลยอ่ะคราวนี้ขอนิดนึงแล้วกันใครที่สนใจกระทะดูอะไรอย่างนี้แล้วกันและจะงง
อืม
อันนี้นะเดี๋ยวร่อนให้มันทั่วกันเลยนะเอาให้มันเหนียวเหนียวทั่วเลยนะแล้วดูด้วยตาตัวเอง
เหนียวเหนียวนะ
พี่ครับนี่คือน้ำแป้ง
นี่ก็ อันนี้ก็เวอร์ไป
มันไม่ต้องเขี่ยไม่ต้องอะไรเลยพี่ดูดิ
เนี่ย ไหลแบบ เหนียวเหนียวนะเนี่ยอ่ะดู
อ่ะเนี่ยเหนียวดิน้ำแป้งทุกคนเห็นอยู่อ่ะ
โอ้โห
เป็นไง
ไม่ต้องถู
แล้วย้ำนะ นี่กระทะเก่าย้ำก่อน
เก้าเดือนนะ
คือพี่ซื้อกระทะใหม่มายังไงมันก็เป็นแบบนี้ต่อให้ซื้อใบละร้อยกว่าบาทมันก็ลื่นถ้าพี่ใช้วันแรก
กี่เดือนแล้ว ค่ะ
แต่นี่เก้าเดือนพี่
สิบสิบแล้ว
นี่ เออสิบแล้วนี่เดือนที่สิบแล้วนี่สิบเดือนนะพี่ดูสภาพได้ผมหลอกไม่ได้ รอยแบบนี้ทำหลอกไม่ได้พี่
นี่เลย
นี่ จบเลยพี่
ขอบคุณที่ค่ะ
โอเควันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
กระทะเชฟบุ๊คสุดยอดเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากประเทศเกาหลีนะครับทำมาจากวัสดุไทเทเนียมพลัสและก็กราฟีนนะครับผมร้อนเร็วกว่าเพชรถึงสองเท่าทนทานกว่าเหล็กถึงห้าเท่าทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ไฟแรงก็ไม่มีปัญหาและก็ใช้ได้กับเตาทุกชนิดไม่เป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ผลิตโดยบริษัทแฮปปี้คอเกาหลีของแท้แน่นอนใครที่สนใจอยากทำอาหารสนุกทำอาหารปลอดภัยนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผมเรามีโปรโมชั่นดีๆรอคุณอยู่ครับ